เอานะฮะก็กราบสบายดีทุกคนด้วยนะฮะมื้อนี้อยู่กับข้อยเองที่ในโฟน Unlock นะฮะก็มื้อนี้ข้อยก็จะมาแนะนำมือถือที่ว่าน่าซื้อและน่าสนใจในกลางปี 2020 นี้เองนะฮะนั่นก็คือเจ้าตัว Realme C15 นั่นเองนะฮะซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ว่ายังบ่ทันเปิดตัวนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมแต่ก็เกียมจะเปิดตัวในเดือนสิงหานี้เองนะฮะท่านใดที่ว่ามีความอยากซื้ออยากได้โทรศัพท์ Realme C15 นี่เองนะฮะ แต่บ่ฮู้สเปคและก็ราคาของมันนะฮะหรือว่าการดีไซน์ต่างๆนะฮะคลิปนี้เราอาจจะมีคำตอบเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมคร่าวๆนะฮะก่อนจะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามนะฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นการรับการแจ้งเตือนจากช่องของพวกเราด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกัน เอานะฮะก็สำหรับ Realme C15 นี่นะฮะจะให้ขนาดมาที่ 164.5 คูณ 75.9 มิลลิเมตรนะฮะความบางของมันจะอยู่ที่ 9.8 มิลลิเมตรนั่นเองนะฮะส่วนน้ำหนักจะให้มา209 กรัมนะฮะก็ถือว่าบ่หนักและก็บ่เบาเกินไปนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งว่าขนาดหน้าจอตัวนี้จะให้มาที่ 6.5 นิ้วนั่นเองนะฮะเป็นจอ IPS LCD นั่นเองนะฮะประเภทจอจะให้เป็น Corning Gorilla Glass นั่นเองนะฮะในส่วนของแจ็ค 3.5 ตัวนี้ยังให้มาตามปกตินะฮะบ่ได้ตัดถิ่มนะฮะส่วนพอร์ตสากตัวนี้จะให้เป็นพอร์ตไมโคร USB ธรรมดานั่นเองนะฮะและก็เป็น ช่องเสียบซิมแบบนาโนซิมนั่นเองซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะให้มาสองสีด้วยกันนะฮะก็คือเจ้าตัวสีฟ้าและก็สีเทานั่นเองนะฮะก็คืออยากออกสีขาวหน่อยหนึ่งนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม
มาต่อ
ในการเฮ็ดเวียกของเจ้าตัวเครื่องนี้นะฮะซึ่งเจ้าตัวเครื่องนี้นะฮะให้เป็นCPU MediaTek Helio G35 นะฮะ Octa Core ความไวจะอยู่ที่ 2.3 กิกะเฮิรตซ์นั่นเองนะฮะ และตัวนี้รันด้วย Android 10 และมาพร้อมกับ Realme UI 1.0 นั่นเองนะฮะส่วนความจำหรือว่าแรมตัวนี้จะให้มาที่3กิกแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่ง4กิกแล้วก็ROM 64กิกแล้วก็128กิกนะฮะ และยังสามารถใส่ micro SD card ได้ถึง 256 กิกนั่นเองนะฮะท่านผู้ชม มาเบิ่งในส่วนของกล้องนะฮะ ตัวนี้จะให้มาสี่เลนด้วยกันนั่นเองนะฮะ เลนหลักจะให้มาที่ 13 ล้านพิกเซลนั่นเองนะฮะ รูรับแสงจะอยู่ที่ f 2.2 นะฮะ เป็นกล้องเลนส์วายนั่นเอง เลนส์ที่ 2 จะให้มาความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะฮะ f 2.3 นั่นเองนะฮะ เป็นกล้องอัลตร้าวายนั่นเอง ส่วนเลนส์ที่ 3 และเลนส์ที่ 4 มีความละเอียดอยู่ที่2 บวก 2 ล้านพิกเซลนั่นเองนะฮะ สามารถบันทึกวิดีโอ 1080 พิกเซล และก็ 30 เฟรมเรทนั่นเองนะฮะ สำหรับกล้องเซลฟี่หรือว่ากล้องหน้านั่นเองนะฮะ ให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลนะฮะ รูรับแสงจะอยู่ที่ f 2.0 เป็นกล้องเลนส์ไวนั่นเอง สามารถบันทึกวิดีโอได้ถึง 1080 พิกเซลต่อ 30 เฟรมเรทนั่นเอง มาในส่วนของแบตเตอรี่ ตัวนี้จะให้มาที่ 6,000 มิลลิแอมแปร์นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม ซึ่งว่าจัดเต็มกันเลยแบตเตอรี่รุ่นนี้นะฮะ ที่ว่าให้มาได้ถึง 6,000 มิลลิแอมแปร์นั่นเองนะฮะ สามารถชาร์จไวได้ถึง 18 วัตต์นั่นเองนะฮะ มาสรุปราคาของเจ้าตัวเครื่องนี้นะฮะ ก็สำหรับต่างประเทศนะฮะ ก็ประมาณ 120 ยูโรนั่นเองนะฮะ หรือถ้าไล่เป็นเงินกีบ โต 64 กิกก็จะประมาณ สำหรับถ้ามันเข้าประเทศลาวนะฮะ ก็จะประมาณ 1,399,000 กีบ และก็โต 128 กิกก็จะประมาณ 1,699,000 กีบนะฮะ ซึ่งราคานี้นะฮะ เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นนะฮะ มันอาจจะบ่ถูกต้องตามที่ว่ามันจะเข้ามานะฮะ ซึ่งว่าท่านผู้ชมต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะ บางเทื่อมันอาจจะหลายกว่านี้ หรือว่ามันจะต่ำกว่านี้ก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้นนะฮะ ขอขอบใจสำหรับท่านผู้ชมที่ให้เกียรติติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเฮาด้วยนะฮะ